โอ้โห
โอ้โห
ทำไมใหญ่โตขนาดนี้
ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้
เราไม่กลัวหรอก
เราไม่กลัวหรอก
ใหญ่กว่านี้เราก็เจอมาแล้ว
นะแล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดขึ้นบนรัฐนะครับตามไล่ล่าจระเข้นะครับ <laughs> จระเข้ ไปเริ่มต้นข่าวแรกนะครับหมอยจาก
เดี๋ยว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  เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เลยห้ามลบเลยเก็บไว้เก็บไว้
นี่คือ
ทุเรียน
อ่าทุเรียนทุเรียนจะออกหน้าไหน
หน้าบ้าน
มึงก็ขอบจมูกสวดๆบักเส้นดัง ฮะ นี่สแตกเข้าไปเราเบียร์สแตกเข้าไปสแตกเข้าไปให้สุขภาพดี กินซุมื้อซุเว้นการบ้านการเลื่อนมาเฮ็ด